ออกไป
ใช่ เป็นช่องเล็ก
สมัยเป็นนครหลวงอะ
ๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านบะหมี่ตอกนะคะ
นครทำแล้ว
<laughs> เท่มากบะหมี่
นครหลวงนครหลวง
ขายบะหมี่ตระกูลหยางราชวัตรนะคะ รอบกลางวัน วันจันทร์ 11 ถึง 14 นะคะ เปิดรอบเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 17 ถึง 20 นนะคะ สั่งอาหารก็โทรได้เลยนะคะ
61
0892143661 0923962299
เบอร์อะไร
ปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ น่ากินมากเลยนะ เขามีหมูอบน้ำผึ้งนะคะ โหเกี๊ยวก็น่ากินอ่ะ มีกุ้ง นี่ อันนี้เจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าของร้านนะคะ
เมนูที่อร่อย เมนูนี้หนูแนะนำเมนูอะไร
ของหนูเหรอ
เออ หนูชอบกินเมนูอะไร
บะหมี่น้ำอย่างเดียว ไม่ใส่อะไรเลย
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ เขิน เขินเหรอทำไมสวยจังเลยล่ะ ขึ้นกล้องมากเลยอ่ะ รอบ อยู่ตรงราชวัตรนะคะ เขาเป็นตรงห้างทองปิติเจริญนะทุกคน ตรงตลาดราชวัตรนะ แล้วก็ที่มันเข้ามาตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนทางเข้าบ้านเขาก็เป็นตรอกเขาอะ
เอารถเข้า
ทางเอารถเข้า <laughs> ขายมานานยังคนสวย
บะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงบะหมี่เกี๊ยวไก่
นี่บะหมี่ต้มยำกุ้งใส่เกี๊ยวด้วย เกี๊ยวด้วย อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ70ป่ะ ราคา มีกุ้ง2ตัว หมูแดง ก็มีเกี๊ยว แบบ
เห็ดด้วย มีเห็ด
มีเห็ดออรินจิใช่ไหม
เขามีอันนี้ให้ด้วย
ใช่ มีนี่ด้วย
ก็ใช้ Oppo เหมือนกัน
เออใช้ Oppo โห
เคสสวย ถ้าเวลาถ่ายแบบใส่แบบนี้ แต่มันจะ ไม่ดีกว่าแบบนี้เพราะว่า ใบไม่เคยจะไปหาในนี้หาแต่จะจำทำ
นี่ไงก็กิน กินถ่ายลงในช่องน้องมุกไงน้องมุกช่องอะไร
อ่า
อืม
ไม่บอก <laughs> ให้เลื่อนๆไปเจอแล้วกัน
มันจะเจอได้ไงล่ะมุก <laughs> น้องมุกนะคะ
มุหาไม่เคยเจอ
อันนี้ร้านใครร้านมุกใช่ไหม
ไม่ใช่
ร้านใคร
ร้านร้านพี่ชาย
ร้านพี่ชายมุก
พี่ชายจบแล้วเป็นหมอดู
อืม
หมอดูที่โม้เก่งที่สุด รังแกเด็กเก่งที่สุด จนไปร้านเมื่อ อาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้วน้องร้องไห้กับพี่สาว ที่ตลาดอินดี้ มีแมวอยู่ตรงนั้น
เส้นดี ถ้าอยากเข้มข้นก็ปรุงได้นะทุกคน ถั่ว ใครชอบรสจัดนี่จัดได้อีก
ร้านก็จะบอกว่ามันเป็นยังไง
อะไรนะคะ
ครับ
<laughs> มีน้องมุกน้องมุก น้องมุกชอบกินอะไรอ่ะเมนู
ในนี้
ค่ะ
บะหมี่ น้ำธรรมดา
มีน้ำธรรมดา
บางทีก็ใส่เกี๊ยวใส่หมูแดงบางทีก็ไม่ ฮะ หนัง
แต่กุ้งเขาโอเคนะ กุ้งอร่อยเลย กุ้งเนื้อเด้ง เป็นเกี๊ยวที่ ทำเป็นต้มยำอ่ะทุกคน มาลองได้ เข้มข้น หมูนี่เขาหมักน้ำผึ้งด้วย
จะเหนียวจะอยู่ บะหมี่หมูแดงอบน้ำหุ่น
อืม
แต่หลังๆ เมนูเยอะกว่าเดิม ตั้งแต่แรกก็ไม่คิดให้ดีพอที่จะมา
ทำไมอ่ะ
เมนูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เหรอ
พ่อไปอยู่ต่างจังหวัด ไม่กลับมาทีบอกจะกลับจะกลับไม่กลับ รถก็ไม่มีให้นั่งดูหน่อย ต้องบนหลังกล้อง
<laughs>
อะไร
มุกเป็นคนตลกอ่ะอืม
รู้ได้ไง ต้องรู้
เส้นเหนียวนุ่มดีเนาะ
อืมเส้นดี
ถ้าถามว่ามุกเป็นอะไรมุกก็จะตอบว่าเป็นคน
นี่ถ้าใครมาซื้อนี่ก็ต้องมาเจอมุกกันสิใช่ไหม
ใช่แต่ไม่เคยตลกให้ใครเลย
เหรอเพิ่งมาคุยกับพี่นี่เหรอ
อือฮึ
อืม <laughs>
พี่ไอ้จะชิมก่อน
เส้นดีนะเส้นเหนียวดีเหนียวนุ่มดี
จานก็จะแตกสลาย
อร่อยดี รสชาติแบบ ใครที่อยากแบบ ฉีกแนวกินต้มยำให้มันมีแบบความเผ็ดจัดจ้านเขาก็ เหมือนทำเป็นต้มยำ
ขนมปังมาขายแล้วจ้า เอามาห่อเอง
เนี่ยมันดีงามตรงกุ้งเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่ที่จะถ่ายก็ถ่ายแต่ TikTok นั่นแหละ วันวันไม่ทำอะไรเลยแต่ TikTok ในวันวัน กลับมาก็ต้องเล่นอากาศไม่ได้
อืม
แล้วนึงขอ ตะเวนแบบ
รสก็กลางๆไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อืม อืม รสเขาก็จะแบบกลางๆถ้าแบบใครชอบเข้มข้นก็ ใส่พริกเพิ่ม แต่เราชอบ บะหมี่เกี๊ยวของเขามากกว่า ต้มยำเราว่า อยากกินเป็นอะไรที่มันเป็น
รถออก
เหมือน
รถออกรถออกขอแอบด้วย
เรา มันเป็นตรอกนะคะรถออกเราต้องหลบรถ
ก็มันเป็นร้านจอดรถอะ
เนี่ยน่ารักเลยอ่ะเนี่ยน้องมุกเนี่ยมีเสียงเล็กๆเนี่ยร้านมาอุดหนุนได้นะคะน้องมุกน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่น
เดี๋ยวเราเล่นเราเล่น
น้องมุกใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคัก